One enemy.
โอ้ย แรงไปน้อง
ไหนพี่ดูผมพี่ดูผมกับมันเองมาดิ
มาได้ช็อต
I go short.
One heaven.
Heaven. Go by heaven.
Heaven peeking, heaven peeking.
Out, out, out. Yeah. One more, one more.
Two.
I'm going heaven, I'm going heaven. Two, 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 two heaven.
I'm blind.
60 omen, 60 omen. Nice.
Well played.
Push. Very con, what the fuck?
So I get.
Enemy spotted mid.
I think one close mid maybe.
สวัสดีมากัน
พี่ยังไงกลางก็มีเว้ยมันยิงสแกนให้อ่ะ
Can flash market you want?
เว้นเว้นนี่ไงอ่านเกมขาดอ่านเกมขาด
Flashing. Fair, fair, fair.
City one.
อ่านเกมขาดยิงเหรอ
Can we go B? Go B, go B, go B.
Yeah.
พี่จอยเรน่านน
We're not here.
เรน่าล็อกล็อกล็อก
เฮ้ย เมาส์กู
I flash already.
On right side.
สู้สู้สู้
Flashing.
ไอ้จริงไม่ไหวกับผม ไอ้โอเมนไม่ไหวกับผมใครรุ่นใหญ่กว่ากัน
เล่นไม่ไหวกู
ไอ้คิวจอยไม่ไหวกับผมรุ่นใหญ่ กว่า
Last should be heaven.
ไม่รู้แล้วว่าใครรุ่นใหญ่กว่าใครจริง เล่นกับเสือ อย่ามาเล่นกับเสือนะน้องคนละรุ่น
สวัสดีไหวกับกูน้อง
ไอ้จริงที่โฮเป้าไม่ไหวกับผมผมปาดไปให้เม็ดของ เปิดบอมแบบโหดจัด
City, city. Molly city.
วันพีครับ
โอ้ยซีทีออก
Cannot look. Out, out.
โอ้ย
Two.
หนิดูไหนอยู่เนี่ยน้อง
ดูเล่นอยู่ครับ
One guy take 80, okay? I recon, wait, wait, wait. Recon.
Half omen.
Omen low.
แวะมีเมน
B main.
มันอยู่ในล็อก
He go lock. <laughs>
จะไม่ธรรมดาจะไม่ธรรมดา
You pushing B main.
เอ้ย we can go we can go they push me
บอดไซ
B main.
บอด
ขอใกล้เคลียร์คิวจอยอยู่นี่วะเฮ้ยโอเมนใต้บ้านโอเมนใต้บ้าน
กูบอดวะ
Oh, I'm blind.
เอาวะเอ้ยช็อตเอ้ยช็อตโอ้โห
โอเมนเฮลโอเมนเฮล
Fuck.
เรสเฮเวน
เฮียกูบอดสองเนาะ
Blind, blind, blind. 3A, 3A.
เดี๋ยวสู้กลางนี่แหละมันสู้เราไม่ได้หรอก
ผมก็ว่างั้นเพราะเอมันต่างกันไอ้จริงกับผมมันห่างชั้น
จริงน้องไปกลางด้วยเร็วๆเลยรอบนี้
ถ้ามันเอา snipe มาผมว่า ไอ้กูเหลียเล่น
Sova B.
snipe แล้ว แล้วมันออฟ
Raise B.
ยังไม่โดนวะ
Sova B.
จะเฮล
ช็อตตาย
Wait, I don't be mean.
Yeah, ulti.
พี่เรา can someone wait for
KJLT.
เฮียติ
Shurikon please Shurikon
เฮียใจออก
ไอ้ push heaven 2 1 2 1 heaven สวัสดี heaven วันตีอยู่พี่
Left left.
ชิบหายเฮ้ยสวย
Heaven.
สวยมากพี่ชายแล้วมันไม่กู้เหรอ
มันปล่อย
What? Who plant?
มันโดนบอด
ไม่ผมว่า
KJ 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 plan.
Yeah.
ไอคิวจอยไป ยิงปะมันเลยไม่ทัน
Yeah, I scared A main though.
มันได้แค่ครึ่ง
เออ ดีเอสปาร์ข่าวลือข่าวลือ
อุ้ยผมขอโทษพี่ผมบอกผมขายความลับ
เอ้ยเอากูนึกว่ากูนึกยิงมันตายแล้วมัน
Whoa.
ออฟปิ้งเอช็อต
ได้สองเลย
I don't.
โอ้โห
โอ้
What?
Flawless
I knife B main then I ulti.
พี่บอดไกล
ยังจนเลยวะ
เออครับผมชนะได้ผมมีมีดพี่เชื่อใจมีดผมไหมล่ะผมมีดโหดสุด
โอเค
I will recon and wall bang Sova.
ขอแค่พี่ใจเย็นเย็น
Yeah.
Wait for my ult.
พี่เชื่อใจมีดผมไหมล่ะผมมีดโหดสุด
Right side. Right side. I take two.
ไปใส่เคยังวะ
One lock, lock, lock.
Oh, locks.
เดี๋ยวละเดี๋ยวพี่ไปไกลไม่มี
No backside.
โอ
อุ้ยในไทย้พี่
ยเอ้ยเอาอะไรไปสู้กับมันเดียว
Bring the spike here.
ไม่มีปืนแล้วเนี่ย
เอาแวนดอลผมเนี่ยแหละเบิกหัวมันเลย
Take me, take.
แวนดอลโนเกาะแม่เราเก็บปืนมาเดียว
พี่ไม่ได้เก็บหรอกเพราะผมเก็บห้า
Headshot picking.
เอ้ย
Oi, top mid.
NT ครับ it's okay มันไม่มีเจ็ต
เดินไปสี่วิน น้องจริงสั่งดัน คำเดิมแน่นอนกาย we just put we pay default we lose <laughs> เดี๋ยวนั้นดันไม่หยุด โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บอยู่ โอ้โห คลาสสิกมันไม่เข้าหัวเลยวะ มันไกลไปหน่อยวะ
โอ๊ยทำไมไม่มาเอวะบี นี่ใส่แม่ง
<laughs> แม่งอยู่ที่เราสองคนแล้ววะน้อง เกมเนี้ย
พี่สติผมหลุด
มึงดึงสติตัวเองก่อน
Hey.
แม่ง timing สวนกันอีกแล้ว
Side, side, side.
สวัสดีกูออกมันเข้าแล้วมันไม่เห็นกูพอดี โอ้โห ดีนะไม่เห็นกู แล้วกูยิงน้องจริงก่อนเลย <laughs> ใช่จริงวะไม่ใช่ดีกว่า ใครวะไอคูเลตอะหลายตัวจัดยิงไอเลสก่อน ไม่รู้ใคร เห็นมันแม่นๆ
You so paranoid, man.
อ้าวไอเลสอยู่เอช็อตมึง
Short, short.
มันเหมือนเดินกลับเลยวะ อุ้ยมันโฮต่อ
One middling.
วันเอเมนวันเอช็อตเอนี่เทลเอนี่เทล
โอ้โห เดินใส่กู
I can ulti. Wait. Top.
อุ้ยมันเปิดประตูเอาเลยพี่ดูจริงดิ
He pushing short.
บ้าหรือ เปล่า
One Reyna.
สวิตช์สวิตช์สวิตช์
อุ้ยโยนอ้าวชนะเฉย
โอ้โยน
Oh my god, oh my god.
ได้ช็อต
ไอ้เหี้ยเปิดประตูมาเอาเลยอ่ะพี่บ้าปะวะ
<laughs> ก็ดาบสองคมไง น้องถ้าเขาเปิดมาได้มันก็ได้เหมือนกัน
Thank you.
เขาไปลองแชมป์ด้วยวิธีนี้เลยนะเว้ยน้อง ดาบสองคมอ่ะ
You watch me. I jump shot, jump check me. Cash shot, cash shot. Cash shot. I live, I live.
Hey, tell me if headshot I ulti.
One A main one A main one A short
เฮ้ยเด็กก็ยังไงเด็กก็ยังไงเด็กก็ยังไง
Hey, shot, shot, shot. Ulti, ulti, ulti. It's over. One main.
โอ้ ย
I main last.
แรงไปน้อง
ไปนอน
แรงจริง
ไหนพี่ดูผมพี่ดูผมกับมันเองมาดิ
Yeah.
ไหน
Why S Why?
มาดิ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแล้ว
Picking.
ไม่ไหว
เฮียละเฮียละโยนละเฮียละโยนละ เดี๋ยวจริงคัดละ
แย่วะ โอ้ย นี่ไอ้
โอ้ย
Nine.
สัส
nice แล้วจริงแรงเกินเฟอร์รารี่มาเลยอะ วิ่งไม่หยุดวิ่งข้าม A main มาแบบไม่สนใจ
They looking at my recon นะ ครับ
Going to mid, going to mid, going to mid, going to mid.
IKO they looking at my recon นะครับ
What?
เฮ้ย เอเมน
What you mean going to
top mid what the
โอ้
You going top mid? โอ้ย This guy join.
โอ้ย
โอ้ย
โอ้โหย
ใครบอกวะ
เ
Fake, he fake sound.
แล้วเดินไปดูอติคิวจอยกันหมดวัดคม เออ
โอ้ยชีใบแล้วแมว Sorry, sorry. Oh, this guy joining. Report him.
เล่นนั่นจริงเหรอ น่าจะใช่นะ แรงจัดอะ <laughs> รอสุดท้ายอย่างแรงอะกูรออยู่แล้ว กูแบบมาถือไม้หน้าสามรอแล้ว เดินมาดูกูตีไปทีนึง